ทัศนะรายการศึกวันลุมพินีครับคืนนี้เลยครับศุกร์ที่แปดมีนาคมนะครับช่องเจ็ด สองทุ่มครึ่งไปลุยกันดีกว่านะครับมีทัศนะดังนี้คู่แรก เอ็ม เอ็ม เอ ครับคู่สองมวยไทยครับนนทกิจตอมอศรีเจอกับโคกินักชกญี่ปุ่นนะครับเขาบอกใช้ได้อะแต่พอมาเจอนนทกิจเนี่ยยังไงก็เป็นรองนนทกิจอยู่ดีนะครับอ่ะต้องเกิดแล้ววันนี้นนทกิจตอหมอศรี คู่สามครับลุสตัมยูนุซอฟครับเขาบอกซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับส่วนลามูอายาลาเนี่ยซ้อมอยู่เอวาสปอร์ตลูกศิษย์ของปกรณ์ศักดิ์โยธินเอวาสปอร์ตเนี่ยเก่งแทบทุกคนนะ ผมถามทีมงานจากญี่ปุ่นพี่เคนะครับเขาบอกว่าญี่ปุ่นคู่สองคู่สามคู่สี่เนี่ยเขาบอกคู่สองเนี่ยมีโอกาสชนะเยอะที่สุดละฉะนั้นดูดูประกอบนะคู่นี้เพราะผมไม่เคยเห็นนะครับลองตามเข้าไปดูแล้วกันนะครับออกไปทางอายาลานะครับ คู่สี่ครับเพชรลำพูนบดดับลำปางเจอกับฮิโรโตะนะฮะจากญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนนะครับใช้ได้อะแต่ว่าแม่ผมดูทางมวยทรงมวย เพชรลำพูนยังไงก็ดีกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงแม่นยำกว่าออกไปที่เพชรลำพูนนะครับ คู่สี่ เอ็ม เอ ครับคู่ห้าเซเลสฮันเซนครับเจอกับฟาซิสกาเวล่าเซเลสฮันเซนนี่ประเภทรถถังในร่างหญิงซ้อมอยู่ที่แฟเทคเดินอัดเดินชนอย่างเดียวห้ายกสามยกไม่มีหมดนะครับส่วนฟาซิก้ารูปร่างดีแต่จะโคงเคงไปหน่อยนะครับอ่ะออกไปที่เซเลสละกันนะครับ จอร์จจาวิทจอร์จมูซูคิกิตครับมาครั้งแรกเจอกับเฟอร์คานซีเค้กนะครับเฟอร์คานล่าสุดเนี่ย มาต่อยไอชนะ เลนี่บราซี่ใช้ได้อะนะครับซ้อมอยู่ที่วีนัม ดูแข็งแรงกว่าชอบเฟอร์คานซีเค้ก น้องแชมป์ลักกี้บันเทิงครับเจอกับยอดดอยแก้วสำลิดนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ weight นี้เนี่ยน้องแชมป์ ขยับขึ้นมานะ ช่วงหลังนี่ต่อย weight เล็กกว่านี้ไม่รู้ว่าจะมีผลหรือเปล่านะครับแต่ว่าอาวุธมวย ฝีมืออะไรมันดีกว่ายอดดอยเยอะเลยยอดดอยมีหมัดอย่างเดียวส่วน น้องแชมป์ครบเครื่องกว่าออกไปที่น้องแชมป์แล้วกันนะครับอย่าไปแลกอย่าไปบวกเลือกออก ตีหัวเข้าบ้านน่าจะดีกว่านะครับ ไม้สังคำเจ้าอินซีครับโอ้โหเลทเปิดไม้สังคำต่อโหดมากนะคู่นี้ถ้าเป็นมวยไทยห้ายกเนี่ย ดูเจ้าอินซีดีกว่าเยอะเลยนะแต่พอเป็นมวยวันสามยกนวมเล็กเนี่ย มันก็เลย เอียงไปฝั่งของไม้สังคำอ่ะเพราะว่าช่วงหลังนี่ทุบนับทุบน็อกเป็นว่าเล่น ฉลามดำยังโดนน็อกอ่ะ ตัดลำตัวแรงมาก แต่ว่าเจ้าอินซีก็ท่าทรหดดีนะกระดูกดี แต่นวมเล็กยังไงก็ต้องเอียงไม้สังคำให้ก่อนแหละอ่ะออกไม้สังคำแล้วกันนะครับคู่นี้หมัดโหดมาก เพชรบ้านไร่เจอเพชรฤทธิ์ครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับก็กระดูกมวย เบอร์มวยเนี่ยเพชรบ้านไร่มันดีกว่าเยอะนะครับประเภทตะลุมบอลน่ะนะอึดถึกทนกว่านะออกไปที่เพชรบ้านไร่แล้วกันแข็งแกร่งแข็งแรงธาตุมวยดีกว่า ขุนศึกทับทิมทองคู่นี้โคตรน่าดูเลย นะครับคู่ขี้มากเลยสิบเก้าทับทิมทองต่อทับทิมทองจะหมัดคม เร็วเร็วแม่นนะครับส่วนขุนศึกนี่หนักแรงร่างกายดีก็มีดีคนละแบบนะครับอยู่ที่ ชอบแบบไหนเลือกได้เลยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าร่างกายขุนศึกดีมากในช่วงหลัง นะครับออกขุนศึกแล้วกันออกรองนะครับ ลองขุนศึกหนักแรงกว่าแข็งแรงกว่าร่างกายดีกว่า สุริยันเล็กป้อมเพชรครับคู่นี้เคยซ้อม พี เค ด้วยกันแต่ระยะหลังสุริยันเล็กไปซ้อมทอแสงเทียนน้อยก็ซ้อมนานแล้วแหละส่วนป้อมเพชรเนี่ยระยะหลังนี่ฟอร์มดีนะ รู้สึกจะแพ้ให้กับ ช่อฟ้าอยู่คนเดียวมั้งนะครับนอกนั้นชนะรวดเลยนะฮะสุริยันเล็กประเภทขอหมัดเดียวเหมือนเดิมแหละไม่รู้จะต่อยโดนหรือเปล่า เอางี้ ถ้าโดนก็กินไปแต่ถ้าไม่โดนเนี่ยผมว่าป้อมเพชรมันจะมีลูกยืดหยุ่นเกมลูกล่อลูกชนนะฮะดึงจังหวะแล้วต่อยนะครับผมดูว่าวันเนี้ย ผมเดาว่าไม่โดนแล้วกันนะฮะถ้าไม่โดนก็ล่อเป้าอ่ะชอบป้อมเพชรนะครับแต่ถ้าโดนก็ให้กินไป นะเพราะสุริยเล็กมันหนักจริง คู่เอกครับอัสลามจรเจอวัชรพลครับโอ้โหคู่นี้จริงๆถ้าเป็นห้ายกเนี่ย อัสลามจรมีสิทธิ์โดนเข่าอ่วม แต่ถ้าเป็นสามยกเนี่ยนวมเล็กเนี่ยอัสลามจรมันได้เปรียบในเรื่องของความเร็วอาวุธมวยทรงมวยนะครับเลทก็เลยแพงแพงเวอร์นะ แต่ถ้าวัชรพลเดินเบียดถึงตัวแบบระฆังดังแก้งยกแรกลุยเลยเนี่ยก็มีสิทธิ์พลิกได้แต่ถ้าช้านิดเดียวอัสลามจรมัน footwork เข้าออกดีรวดเร็วกว่า หมัดคมกว่าอ่ะยังไงก็ออกอัสลามจรแต่ rate มันแพงอ่ะนะดูดูประกอบอีกทีแล้วกันนะครับนี่คือทัศนะรายการ ONE ลุมพินีห้าสี่คืนนี้ลองดูแล้วกันนนทกิจนะครับอายาลาเพชรลำพูนนะครับเซนเลส เฟอร์คานน้องแชมป์ไม้สังคำเพชรบ้านไร่ขุนศึกป้อมเพชรอัสลามจร step สามนะ คัดแบบ rate ไม่แพงมาให้เลยอัสลาเอ่อ rate ไม่แพงเอาแบบใครดีอะ ป้อมเพชรอ่าน้องแชมป์อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอา ใครดีป้อมเพชรน้องแชมป์ อีกตัวหนึ่งไปที่เพชรลำพูนแล้วกันอ่ะประมาณนี้ใครอยากจะลุ้นจะเชียร์นะครับคลิกตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาแอดมินได้เลยเปิดทุกคู่ทุกรายการนะครับ